สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วกับเกมอะไรนะ เกมชื่อว่า อะไร
แคท
ไม่ใช่
หลงทาง
แค่หลงทางไม่ใช่ เกมชื่อว่า
แมวหลง
Stray เป็นแมวจร
เต
เออ
ทำไมอะไร
เอาก็เขาไม่มีเจ้าของไงเขาเลยเรียกว่าเป็นแมวจร แมวไม่มีบ้าน โอเค เดี๋ยวเรา
แมวโจรไม่ใช่เหรอไม่ใช่แมวจรแมวโจย
แมว แมวเขาเรียกแมวจร
จรหมายถึง
ก็เหมือนแบบเหมือนขอทานไงแมวแบบไม่มีเจ้าของไงไม่มีบ้านอยู่ไง
ขอทานเงินหน่อยครับอะไรอย่างนี้เหรอ
เออ
ขอเงินแมวขอเงินเอาไปซื้อของกินเนี่ยนะ
ได้ด้วยเหรอ
<laughs> ต่อเล่นหลอกหลอก
อ๋อเราเล่นหลอกๆโอเคเดี๋ยวเรารอโหลดแป๊บ
ถ้าเราอยากคุยกับแมวอ่ะเราก็ต้อง ทำเสียงจมูก
ใช่เหรอ
ก็
อ้าวเอ้ย
ใช้จมูก
คนนี้ชื่ออะไรนะคนที่เราแบบมาช่วยเขาสร้างเสาสัญญาณอะ ชื่ออะไรนะ
โมมี่เอ้ยไม่ใช่โมโมเอ้ยถูกแล้ว
โมโม่เขาถูกแล้ว <laughs> เอ้ยแป๊บนึงเราต้องไปไหนต่อนี่ไม่ได้เล่นนานแล้วเราลืมปุ่มไปละแป๊บนึงนะ ถึงเจ้าเพื่อนตัวเล็กหากได้อ่านข้อความนี้หมายถึงเจ้ายังมีชีวิตอยู่ยินดีด้วย เอาอุปกรณ์ไปที่ร้านเหล้าโอเคเราจะต้องไปเจอที่ร้านเหล้าแต่รหัสมันเปิดไม่ได้นะรหัสนั่นคือ โอเคต้องไปเจอกันที่ร้านเหล้า อ่ะต้องเปิดประตูตรงนี้
เดี๋ยวทำไมโมโม่หายอ่ะป๊าป๊า
เอาเขาไปรอเราที่ร้านเหล้าไง
เราไม่ชอบกินเหล้าเลยอ่ะเด็กกินเหล้าไม่ได้เพราะไม่นั้นเด็กจะต่อยกำแพงไอ้
เออเออ อ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านเหล้ากันดีกว่าเออร้านเหล้าน่าจะร้านนี่ไงโมโม่อยู่นี่ไง เอ้เจ้าลูกบอลขนฟู เข้ามาเลยฉันรับสัญญาณได้แล้วเอ้ยแปลว่าเขาติดต่อกับเพื่อนเขาได้แล้วแน่ๆ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยนี่ไงเอ้ยมีทีวีด้วยดูดิ
เอ้าเขาออกไปข้างนอกแล้วหรอเพราะอะไร
ฮึบ
เฮ้ยแมวรู้เรื่องแมวรู้เรื่องว่าให้นั่ง
ดูสิฉันทำให้มันใช้งานได้ไหม
ฉันจะทำ
เฮ้ย เกือบได้แล้ว
ก็ในช่วย
สวัสดีมีใครได้ยินฉันบ้าง สวัสดีฉันได้ยินคุณเรามาจากสลัมเรากำลังหาทางออกไป และเดี๋ยวนั้นเจ้าเหรอซัมบาทาซ่าซัมบาทาซ่าอ๋อเพื่อนเขา โมโม่เหรอ ฉันไม่อยากเชื่อเลยดีใจมากที่ได้ยินเสียงนายสปาร์ตาซ่านายอยู่ไหนแล้วคนอื่นล่ะ ใช่เราปลอดภัยเราเจอทางขึ้นไป
ทำไมถึง ยังจาก
ฮัลโหลยังได้ยินไหม นายต้องไปทางท่อระบายน้ำถึงจะมาหาพวกเราได้ มันอันตรายมากพวกเซิร์ฟเต็มไปหมดอ้าว สัญญาณหาย ท่อระบายน้ำ โอ้ยบ้าจริงสัญญาณหายไปแล้ว
เฮ้ยพวกเซิร์ชมันทำลายสัญญาณปะพวกเซิร์ช
เฮ้ย เออนั่นน่ะดิสปาร์ตาซ่ามีชีวิตอยู่เขาและคนอื่นขึ้นไปทางท่อระบายน้ำเหรอ ท่อระบายน้ำคือจุดอันตรายที่สุดของสลัม แต่ถ้าสปาร์ตาซ่าผ่านไปได้มันต้องมีวิธี
ไม่พูดอะไรหรอ
เออ เฮ้ยนั่นใครอะ เซมัสคนนี้ชื่อเซมัสไม่มีทางผ่านท่อระบายน้ำนั่นไปได้แน่ มันมีแต่เซิร์ก พวกมันจะกัดกินสิ่งที่เห็นทันทีโดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กตัวนี้ มี
แมว
หลายคนที่เคยลองแต่ก็จบไม่สวย ถือว่าเป็นคำเตือนก็แล้วกันยังไงก็ไม่เกี่ยวกับฉันแหละ
เอ้า เดี๋ยวเราแค่ให้แมวอะมาหลอกล่อให้มันแบบหาเราไม่เจอดิเหมือนกับคลิปที่แล้วอะจำได้ไหมทุกคน
เออเราต้องลองไปหลอกล่อดู
ถ้าวันนี้ไม่ได้ ถ้าเราหลอกล่อแมวไม่ได้ผล
อ่ะ
<laughs>
ด็อกพ่อของเขาเคยเป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ เขาคิดค้นอาวุธใหม่เพื่อสู้กับพวกเซิร์กเฮ้ย
เฮ้ย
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 สู้ได้ด้วยเหรอ
เออ
ไม่กี่ปีก่อนเขาออกไปทดลองอุปกรณ์แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยอ้าวตาย เซมัสก็เปลี่ยนไปนับตั้งแต่นั้น อ๋อพ่อคนเมื่อกี้เนี่ยพ่อเขาอะแบบเคยคิดค้นอาวุธแล้วก็ออกไปลองสู้กับพวกเซิร์กไงแล้วพ่อเขาตายแล้วก็คนเมื่อกี้เขาก็เสียใจไงเออ
ใจเลยมาขอดาบเนี่ยนะ
อย่าฟังเซมัสพูดเลยเขาแค่กลัวเหมือนที่ฉันเคยกลัวหากอาวุธของด็อกใช้งานได้นั้นมันก็คงจะช่วยพวกเราได้ ในสมุดบันทึกของด็อกได้บอกไว้ว่าห้องทดลองลับอยู่บ่อยครั้ง เขาคงใช้ที่นั่นทำงานแน่นอน ในที่พักของเซมัสต้องมีเบาะแสอยู่แน่ๆไปกันเถอะ อ่า เพราะเราจะต้องไปหาห้องทดลองของด็อกที่อยู่ที่บ้านของเซมัส
เราก็ต้องระวังเซิร์ฟด้วยนะเราก็ต้องหลอกล่อด้วย
เออแต่ว่าทีนี้บ้านเขาอยู่ไหนอ่ะ
น่ารู้ อุ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เมื่อกี้ใครโดนเมื่อกี้
เร็วสิเซมัสเปิดประตูหน่อย เจ้าก็รู้พ่อของเจ้าต้องการให้พวกเราช่วยแน่ๆ เฮ้ยด็อกอาจจะยังมีชีวิตอยู่ปะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเดินน่ะ ใครเดินไปตรงบันไดอ่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้เรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเซมัสเหมือนกัน
เดี๋ยวโมโม่เขาไม่
เขาไม่อยากได้ยินเรื่องคนนอกอีกแล้วเขาไม่ช่วยฉันแน่แต่เจ้า ฉันคิดอะไรออกแล้ว จะต้องให้เราแอบเข้าไปในบ้านของเซมัสแน่ๆดูท่าละ
เมื่อกี้เห็นใครเดินไปตรงนู้นอะเหมือนผีวิญญาณเลย
เฮ้ยนี่ไง เอาโน้ตบุ๊กของด็อกไป
ต้องเรียกว่าบู อันนั้นมันนังต้องเรียกนุช
มีข้อมูลมากมายอยู่และน่าช่วยเรื่องนี้ได้ เราต้องตามหาห้องทดลองลับให้เจอฉันจะกลับไปรอที่ร้านเหล้าพยายามติดต่อกับพวกเขาอีก โอเคเราจะต้องแอบ
ไปเลยโมโมไปเลยถ้าไม่ไปโดนคนจับ
เฮ้ย จะมาทำอะไรที่นี่ฉันบอกแล้วไง การไปท่อระบายน้ำคือการฆ่าตัวตายอย่ามายุ่งกับฉัน บันทึกของด็อกเหรอ ให้เขาสิ นี่อะไรเดี๋ยวนี่มันของพ่อฉันนี่ โอ้ฉันไม่เคยรู้เลย มีห้องลับในที่พักของเราด้วยเหรอมันอยู่ตรงไหนล่ะ
เซมัสตีเราไหม
เอออยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ฮัลโหลเซมัส
เฮ้ย เฮ้ย มีห้องทดลองลับโอ้โหห้องอย่างใหญ่ ฉันไม่เคยเห็นห้องนี้เลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาซ่อนมันไว้จากฉันตลอด ทีมเขียวพวกนี้คงเป็นอาวุธที่ใช้สู้กับพวกเซิร์กของเขาพ่อมักเก็บงานที่ทำเอาไว้เป็นความลับเสมอ เขาบอกในทางทฤษฎีอาวุธมันใช้งานได้แต่ก็ต้องมีการทดลองในสถานการณ์จริงออกไปนอกสลัมไม่ได้กลับมาอีกเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูดีว่าเขาทำยังไง เซิร์กไม่ถูกควบคุมอีกแล้วตอนนี้พวกมันกัดกินโลหะ เจออะไรน่าสนใจไหม เพราะว่าเราจะต้องหาของที่อยู่ในห้องนี้ ปะ เนี่ยเขาบอกอาวุธหน้าตาเป็นอย่างนี้เว้ยเตี้ยดูดิเฮ้ยนั่นไงกล่องนั่นไง ต้องอยู่ในกล่องแน่ๆ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเราเจออะไรบางอย่าง เครื่องติดตามชำรุด มันเสียหายไงเราต้องเอาให้คนนี้เขาช่วยซ่อมแน่ๆเครื่องติดตาม เราอาจจะไปเจอพ่อของเขาก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจำมาได้นี่คือเครื่องติดตาม พ่อมักใช้เครื่องติดตามเพื่อดูว่าฉันอยู่ที่ไหนบางทีเราสามารถใช้มันติดตามหาเขาได้ พ่อฉันอาจยังมีชีวิตอยู่ฉันคิดถึงเขามากๆเจ้าต้องการอาวุธเพื่อใช้จัดการพวกเซิร์กไหม พ่อของฉันเอามันติดตัวไปด้วยอันหนึ่ง เราต้องซ่อมเครื่องติดตามนี้เราจะไปตามหาเขาใครบางคนในสลัมต้องช่วยเราได้แน่มากับฉันสิ เออ เฮ้ย จะต้องตามคนนี้ไปเพื่อที่จะเอา เครื่องไปซ่อม เครื่องติดตาม เผื่อเราจะเอาไปหาพ่อเขาได้ ข้างบน
พ่อเอง
ว้าว เฮ้ย ขาเขา อ๋อ เขามีขาอยู่ นี่ไง มีอะไรให้ช่วย แล้วก็เอาเครื่องติดตามให้เขา นี่เป็นเครื่องติดตามที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันจำได้ว่ามันเป็นรุ่น โตฮิม่า BR 2000 เจ้าสามารถติดตามใครด้วยอุปกรณ์เล็กๆนี่ ให้ฉันลองหน่อยได้ไหม ฉันรู้ว่ามันซ่อมยังไง แต่ฉันตัวสั่นแบบนี้ ให้ใช้แป้นพิมพ์ไม่ทำให้ใช้แป้นพิมพ์ไม่ได้ ฉันไม่รู้ฉันป่วยหรือเป็นอะไร แต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันทำงานไม่ได้ถ้ายังตัวสั่นอยู่แบบนี้ ฉันต้องการผ้าคลุม เอ้า นี่ไง เราไปทำผ้าคลุมของคุณย่ามาพอดีเลย โอ้ ไปเจอมาจากไหนเนี่ย แจ๋วไปเลย ขอฉันลองหน่อย เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้เราไปทำผ้าคลุมคุณย่ามาพอดี ดูสิ ไม่สั่นแล้ว ฉันกลับมาทำงานได้แล้ว ขอบคุณ ที่นี่ฉันสามารถซ่อมเครื่องติดตามของเจ้าได้แล้ว ไหนดูสิ ต้องให้มันอัปเดต แล้วก็ นี่ไงใช้ได้แล้ว เอาไปสิเจ้าตัวเล็ก ขอให้โชคดีกับการหาคนที่เจ้ากำลังตามหาอยู่
ก็ต้องเรีย กว่าแมวน้อยน่ารัก
ป่าเราต้องกลับไปหาใครนะ ชื่ออะไรนะที่พ่อเขาหายอะ
พ่อชื่อว่าฉัน
เปิดประตูให้หน่อยครับ
เพื่อ บริการให้ แมวหน่อยเพราะน้องแมวรวย
น้องแมวรวย เอาตังค์มาจากไหน
ไม่ รอเล่นจ้า
นี่เราต้องมาหาคนนี้ใช่ไหม ชื่ออะไรป๊าป๊าจำไม่ได้ละ
ชื่อว่าฉัน มัด
เออ เซมัส เฮ้ย จำได้ด้วยเหรอ เราซ่อมเครื่องติดตามได้หรือยัง ทำได้แล้วเหรอ โอ้โห สุดยอดไปเลย มา เรามาลองดูกันเถอะ
ทำไมก็ต้องมา กันต้องมา ว่าเถอะด้วย
เออ น่าจะใช้ได้แล้วนะ เราได้สัญญาณแล้ว พ่อยังไม่ตายใช่ไหม ฉันไม่อยากเชื่อเลย ตามสัญญาณไปกับเธอ เราอาจจะรู้ได้ว่าพ่อของฉันไปที่ไหน
ตามแซมัสไปเลยวุ่นวุ่น
ไป
<laughs> เวลาเรียนแบบนี้ ค่อยๆเดิน โอ้ย วิ่งแซงเซมัสได้ไหมเนี่ย
เอาวิ่งแซงเขาเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนสิ
ไม่เราเดินไป เฮ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วเกิน เอาละหาย เฮ้ย ไปตามไซมัสไป เอาไซมัส
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปไซมัส
เฮ้ยอันนี้เป็นทางเข้า ได้แล้วล่ะเขาออกไปจากสลัมจริงๆ ข้างนอกมันอันตรายแต่ฉันก็ต้องรู้ให้ได้ไปกันเถอะ อ้าว เฮ้ยอันนี้คือเป็นทางท่อระบายน้ำแน่ๆ
โอ้ระ ไปนั้น
ว้าว โอ้โหเซิร์ก
อุ้ยระวังด้วยนะจ๊ะแมวน้อย
เป็นลังเซิร์กแน่ๆ
เขาตายแล้วเหรอไปจัง มัดบอกเหรอ
โอ้ยตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมด
เบาๆ ค่อยๆเดิน
เราห้ามชนอะไรทั้งนั้น ดูไข่เซิร์กพวกนี้สิ มันจะกินเราแน่ๆฉันไปต่อไม่ได้แล้ว ฉันไม่ได้ว่องไวเหมือนเจ้าพวกมันต้องการจัดการฉันแน่นอน รับเข็มกัดนี่ไปพ่อของฉันจำมันได้เขารู้ เจ้ามาดี อ๋อ ได้สัญลักษณ์ฉันจะเปิดประตูให้ โอเค อู้ ดูดิ มีแต่ป้ายบอกห้าม เฮ้ยตอนนี้ต่อชื่อตอนว่าทางตันว้าย โอ้โหหัวชน เฮ้ยมาแล้วว้าย โอ้ยโอ้โหโอ้โหช่วยด้วยโอ้ย อุ้ยเซอร์เพียบ เราต้องไปทางไหนเนี่ยว้าว
จะกระเซิร์กว่ะกระเซิร์ก
ว้าว
มันคือกระเซิร์กชัดๆเซิร์กอันนั้นมันกระเซิร์กหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้โห ดีแล้วเซมัสไม่มาไม่งั้นตายแน่ๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้กระโดด ว้ายเฮ้ย โอ้ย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 
โอ้ทางนี้ก็มี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพียบ
โอ้ ยังปากกระเซิร์กสักอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องรอไปข้างใต้เอ้ยเอ้ย
ตีเร็วๆ
อุ้ย
เฮ้ยเร็ว
เอ้ย
เร็ว
เอ้ย อู้
เฮ้ยไปทางนั้นดูก่อน
อู้ อู้ อุ้ยน่าจะตามเรามาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ชอบน้ำแน่
โอ้จะ
สมัยก่อนน่าจะอยู่มือ อุ้ย ใช่จ้าอุ้ยมันเหมือนยายแมงมุมชัด
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เสียงแมว
ใช่เหรอ เสียงเราเปล่าเสียงเราเปล่า
เฮ้ย ดู
อุ้ย
เดินแบบ
เออ
เดินเหมือน
บ้านเซิร์กแน่ๆ
ค่อยๆเดินเหมือนอันดีกว่าป๊าป๊า
เหมือนหอยทาก
เฮ้ย
เฮ้ย นี่เข้ามาในนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันคือเซิร์ก เฮ้ยมันจะกินเรา
มันกินเพื่อไปทำ
เฮ้ยต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆหรือว่าพ่อของเซมัสจะอยู่ในนี้
เฮ้ย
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 นี่ไง เฮ้ยเขาหลับอยู่ โว้ว เดี๋ยวสิเจ้าไม่ใช่เซิร์กนี่เจ้าคืออะไร ที่เจ้าสวมอยู่นั้นมันเข็มกลัดของฉันเจ้าเจอมันได้ยังไงลูกชายส่งเจ้ามาใช่ไหมโอ้เซมัสเจ้าเด็กฉลาด ฉันอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวมาหลายปีฉันมาทดสอบเครื่องสลายแบคทีเรียของฉัน แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเลย ฉันอยากจะกลับบ้านจริงๆฉันคิดถึงลูกชายของฉันมาก เจ้าจะดูรอบๆบ้านก็ได้นะถ้าต้องการแต่ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง อุ้ย
บ้านกับเอ้ยบ้านเอ้ย
ฉันเคยเห็นมนุษย์สวมแบบนี้พวกเขาตัวเล็กวิ่งไปวิ่งมาส่งเสียงดังมาก อ๋อจำได้แล้วพวกเขาเป็นเด็กถนนเต็มไปด้วยชีวิตชีวาจากพวกเขา ยิ่งอยู่ในช่วงลำบากมากแค่ไหนพวกผู้ใหญ่ก็จะรักพวกเขามากเท่านั้น ด็อกบอกว่าเขาคิดถึงเซมัสมันเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันใช่ไหม นี่เราน่าจะต้องหา
เราได้ข้อมูล
อือฮึ เราน่าจะต้องหาแบตเตอรี่ป่ะ
เป็น
นี่ไงอยู่ในเครื่องนี้ป่ะ เฮ้ยระวังนั่นเครื่องสลายแบคทีเรีย เมื่อชาร์จเต็มที่มันจะระเบิดเซิร์ฟให้กลายเป็นฝุ่นได้เลย มันต้องใช้พลังงาน 1.21 กิโลวัตต์ในการใช้งานสิ่งเดียวที่ใช้คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ข้างนอกบ้าน แต่ปัญหาคือตอนนี้เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันไม่ทำงาน ฉันทำฟิวส์ไหม้ไปแล้ว พวกเซิร์กก็อยู่รอบๆมันอันตรายเกินไปที่จะซ่อมมัน แต่ไม่ได้ว่องไวมากแบบเจ้า หากเจ้าไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและเปลี่ยนฟิวส์ได้ ก็จะสามารถชาร์จเครื่องสลายแบคทีเรียได้ มาสิ ฉันจะทำให้ดู โอ้ยนี่จะไปยิงเซิร์กให้เราดูแน่ๆ
เฮ้ย
นี่ไงไอตัวน้อยในกรงเนี่ย โอ้โห นั่นน่ะสิ อ้าว รับฟิวนี่ไป มันเป็นของใหม่ อ๋อ เราต้องเอาของไปเปลี่ยน เราจะซ่อมเครื่องหลอดไฟฟ้า ฉันจะชาร์จเครื่องสลายแบคทีเรีย ไปตามสายไฟเส้นนั้น ทำการเปลี่ยนฟิวส์ จากนั้นกลับมาหาฉัน ขอให้โชคดี แต่เขาบอกมันจะมีเสียงดัง แปลว่าเดี๋ยวพวก เซิร์กก็จะมาแน่ๆ นี่เดี๋ยวเรารีบไปเปลี่ยนไง รีบไปเปลี่ยน นี่ไงเปลี่ยนฟิวไง นี่ไง คน ฟิวก็แบบเป็น เนี่ยเป็นแบบนี้ไงฟิว เฮ้ยเสียงดังแล้ว เสียงดังแล้ว ว้าว เฮ้ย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  มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยด้วยพวกอ้าว
หลอกล่อ มันไว้ ล่อ
อ๋อคือให้เราฆ่าทั้งหมดเหรอ
ให้เราหลอกล่อ ถ้ามัน ความตายแน่
เรายืนเฉยๆได้ปะ อ๋อสุดยอด ตายหมดแล้ว เฮ้ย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  ก็ระวังอยู่ เร็วๆกระโดดขึ้นไปเข้าหน้าต่าง ฮึบ อ๋อ <laughs> ยอดเยี่ยมที่สุดจะทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้แล้ว จะเห็นพลังงานของเครื่องสลายแบคทีเรียแล้วใช่ไหมมันช่วยให้เราออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน เดี๋ยวสิฉันอาจจะติดเครื่องนี้ให้กับโดรนของเจ้าได้เฮ้ย สุดยอด เขามาติดที่หุ่นยนต์ของเราไง
บานาน่าบวกกับบี
ใช่
มัน ตอนมัน ได้เลยไม่ต้องใช้มือใช้เหนื่อย
เครื่องสลายแบคทีเรียถูกติดตั้งให้กับโดรนของเจ้าแล้ว จำไว้ว่ามีอันตรายอยู่ทั่วทุกที่ กลับไปที่หมู่บ้านได้เลย พ่อกำลังไปหาแล้วลูก อ๋อ เพราะเราต้องพาเขากลับไปใช่ไหม เราจะต้องไปทางไหนอ่ะ เขาออกทางประตูตรงนี้ปะ
เซมัส เขาเรียกว่าตังเตอร์
กำจัดพวกเซิร์กได้เลย เดี๋ยวเราจะได้ออกไปกัน ทำไงอ่ะ LB ฮ่าฮ่า โอ้มันร้อนอ่ะ มันร้อนเร็วมากเลยอ่ะ เออนี่มันใช้ได้แป๊บเดียวเองเห็นไหมมันมีขีดความร้อนเห็นปะ เอาเร็ว เปิดประตูเร็ว กดปุ่ม อ้าว ไม่มีไฟฟ้า สวยแล้วไง เราจะต้องเดินไปตามสายไฟสีเหลืองๆ เฮ้ย นี่ไง เราเจอทางเข้า
เอา ค่ะ
เราต้องใช้ถังป่ะ เราต้องให้เขาช่วยป่ะ เราจะหมุนถังยังไงอ่ะ อ๋อ โอเค เราเข้าใจละ เราจะต้องเอาถังนี้หลบไปก่อน แล้วก็เราก็ เอาถังนี้ไง เนี่ยเราเข็นถังไปไง อุ้ย เฮ้ย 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 มองแล้วไม่เห็นเลย เฮ้ย นี่ไง สวิตช์อยู่นี่ เฮ้ยมีเสียงมีเสียง อุ้ยกลัวกลัวเฮ้ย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  เออเออนี่แน่นี่แน่เฮ้ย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  นี่แน่เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเร็ววิ่งหนีเร็วโอ้ยเครื่องร้อนใจไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อนช่วยด้วยช่วยด้วยเครื่องร้อนอุ้ยอุ้ยเออเออ อู้ เกือบตาย โอ้โห กด เฮ้ยนี่ไงประตูนี้ปะ ประตูนี้ปะ เฮ้ย นี่ไงลูกเขารออยู่นี่ โอ้ เออ ขอบคุณที่ช่วยด็อกนะเจ้าตัวเล็ก เรื่องดีที่ได้เห็นว่าเซมัสไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสามารถสู้กับเซิร์กได้ โมโม่กำลังรอเจ้าอยู่ที่ทางท่อระบายน้ำ ด็อกกับเซมัสดูมีความสุขมากๆคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีร่วมกัน จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่ 2 ของเกม Stray นะครับ ก็ part นี้ก็จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของตัวละครที่ชื่อเซมัสนะครับ ที่พ่อของเขาที่ชื่อด็อกเนี่ยที่เป็นเพื่อนกับโมโม่เนี่ยได้หายไปนะครับด็อกก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่
นี่ไงกระป๋องน้ำอัดลม
เป็นนักทดลองเขาก็ได้ทดลองอาวุธขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอามาสู้กับเซิร์กเนาะแล้วทีนี้ในระหว่างที่เขาเอาอาวุธไปทดลองใช้เนี่ยเขาก็ได้หายตัวไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็สามารถช่วยด็อกกลับมานะครับ ให้มาพบกับเซมัสได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับ part ต่อไปเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ไปก่อนครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย